สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สั่งเมล็ดพันธุ์ของสมุนไพรมะกาเอาไว้ ตอนนี้ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวอ้อเองกำลังจะเริ่มจัดเก็บเมล็ด เพราะว่า มะกานี่สุกเริ่มจะสุกเต็มที่แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้มันก็จะยังไม่สุกดี ถ้าสุกดีนี่เขาจะเป็นสีดำ เดี๋ยวอ้อหาผลสุกของเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ ให้เพื่อนๆดูผลสุกของมะกาเนี่ยค่ะ นี่คือมะกาสุกนะคะ อันนี้ขยี้ออกมาเนื้อในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครๆสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของสมุนไพรมะกา สั่งกันเข้ามาที่อ้อได้เลยนะคะ ที่ 087 ค่ะ 6069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา 09 กับสมุนไพรมะกาสรรพคุณใส่ไว้ท้ายคลิปกดเข้าไปอ่านกันได้เลยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ